รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น เครื่องปรับอากาศแคเรีย ทนทาน ดูแลนานกว่า Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ สักครั้งหนึ่งในชีวิตกับทริปที่แสนโรแมนติก อบอุ่นเสมือนไปกับคนในครอบครัว วันที่ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บินลัดฟ้าสู่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยสายการบินไทย เพื่อตามรอยเสด็จณเมืองโลซาน นอนที่เซอร์แมทเมืองปลอดมลพิษ นั่งรถไฟชมทิวทัศน์สุดสวยบนยอดเขาเมเทอร์ฮอร์น ติดต่อด่วนรับจำนวนจำกัดที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด หก และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า
คุณผู้ชมครับตอนนี้รายการล่องสราญจานสง่ารวมกลุ่มสมาชิกได้มากที่สุดเท่าที่เคยรวบรวมมา เป็นประมาณเกือบร้อยชีวิตอันนี้เห็นบางส่วนเพราะกล้องมันล้นแล้วนะฮะวันนี้เรามารวมตัวกันที่หาดโรงแรม ซี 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 แปลว่าเห็นอีกตัวหนึ่ง C แปลว่าทะเลเห็นทะเลเห็นทะเลไหมครับตอนนี้เช้าตรู่ก็ตกประมาณหกโมงเศษๆแล้วเราทั้งหมดจะออกกำลังกายตามชายหาดตามพวกเราไปเลยครับอ่ะไปเลยครับวิ่งไปตรงนู้นเลย สวยงามมากเลยครับคุณผู้ชม นี่เป็นการออกกำลังกายในทะเลจริงๆเลยครับคุณผู้ชมการออกกำลังกายไม่ว่าคุณจะเดินจะวิ่งเดินเร็วหรือออกกำลังกายโดยวิธีไหนนั้นมันดีต่อสุขภาพด้วยประการทั้งปวงในระหว่างที่ผมวิ่งเนี่ยรู้ไหมฮะว่าหัวใจผมกำลังสูบฉีดโลหิต สูบฉีดไปทำไมเอาไปหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายเมื่อเซลล์ได้รับออกซิเจนเยอะสารอาหารมากเซลล์ก็เลยเปล่งปลั่งภูมิคุ้มกันก็เลยสูง เฮ้ยพูดไปด้วยออกกำลังกายไปด้วย คุณผู้ชมครับเรากำลังมาดูวิถีชีวิตของคนภาคใต้ที่อำเภอละงูยามรุ่งเช้า วัฒนธรรมการกินอาหารเช้าของคนที่นี่แตกต่างไปจากภาคอื่นๆแต่แน่นอนที่สุดครับคนใต้พี่น้องชาวมุสลิมเขาจะกินโรตีเขาจะกินข้าวยำเขาจะกินไก่ทอดเป็นอาหารเช้าแล้วนั่งจิบน้ำชาแบบชิลๆเรามาดูการทำโรตีของคนที่นี่สิครับว่ามันเป็นโรตีที่มีคุณค่าทางโภชนาการเพราะเขาใส่กล้วยอันนี้กล้วยเหรอครับ
กล้วยค่ะกล้วยกับไข่
กับไข่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหกล้วยไข่มาเจอแป้งโรตีเกือบครบห้าหมู่เลยครับคุณผู้ชม ปกติเรากินโรตีโดยเป็นแค่แผ่นโรตีและเป็นแป้งแต่ตอนนี้เราเอากล้วยใส่เข้าไปเอาไข่ใส่เข้าไปแล้วมีแป้งแป้งคือคาร์โบไฮเดรตกล้วยคือผลไม้วิตามินและแร่ธาตุไข่คือโปรตีน สามสี่ ตัวมาอยู่ด้วยกันนั้นผมบอกเลยนะครับแล้วดื่มนมเข้าไปอีกหนึ่งแก้วมื้อเช้าเอาอยู่เลยครับแล้วเฉลี่ยแล้วก็จะตกอยู่ประมาณสักไม่เกินสามร้อยกิโลแคลอรี่กำลังพอดีพอดีและใครบอกว่าโรตีเป็นอาหารที่มันลองดูกรรมวิธีในการทำโรตีของเขาไม่ได้อมน้ำมันอะไรมากมายเพียงแต่ว่าถ้ากินเกินสองชิ้นขึ้นไปต่อวันแคลอรี่เกินแน่นอน อ่ะตอนนี้ไก่ทอดของละงูมันมีรสชาติต่างกันยังไงครับ
อ่ามันเป็นที่ร้านนี่คือสูตรคิดเองค่ะ
เป็นสูตรของร้านเองลองพูดคร่าวๆได้ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อจะมี
สูตรไก่ทอดที่ร้านนี้ดูแล้วน่ากินมากๆเลย
เกลือ เกลือ
เกลือใส่
แล้วก็กระเทียม
ใส่กระเทียมมีกระเทียมด้วย
ค่ะเม็ดผักช
เม็ดผักชี
ี ค่ะแล้วก็พริกไทยดำ
น้ำมันนี้เปลี่ยนบ่อยไหม
เปลี่ยนบ่อยค่ะ
อย่าใช้น้ำมันทอดซ้ำการใช้น้ำมันทอดซ้ำเกินสองครั้งขึ้นไปสารโพลาไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนจะเป็นสารก่อมะเร็งและทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูง อออยได้ออกกฎหมายมาเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมว่าการใช้น้ำมันทอดซ้ำนั้นเป็นการทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นจงปฏิบัติตามกฎหมายและห่วงหาอาทรสุขภาพของลูกค้าและผู้บริโภคเป็นสำคัญอย่าเห็นแก่เงินครับเจ้านี้เขาบอกเขาเปลี่ยนน้ำมันทุกวันนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมทอดออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ขอดมนิดนึง โอ้ ข้าวเหนียวอยู่ไหน คุณผู้ชมครับชาชักนั้นดูเหมือนว่าจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนภาคใต้ไปเรียบร้อยมีชื่อเสียงโด่งดังวันนี้เรามาดูกรรมวิธีในการทำชาชักมีเป็นชาชักร้อนนะฮะใส่อะไรบ้างครับเครื่องปรุง
ใส่ใส่นมกับใส่นมข้นกับนมสดค่ะ
นมข้นและนมสดเข้าไปนะฮะการวิธียกสูงๆและเทลงมานี้มันมันมันทำเพื่ออะไร
ให้มันเป็นฟองให้มันมันมันนะคะ
ให้เป็นฟองให้มันเข้ากัน
ใช่ค่ะ <chuckles>
ให้มันตีเข้ากันโดยวิธีการยกสูงๆนี่ไงครับคุณผู้ชม คุณพี่ครับชานี่สั่งมาจากไหนครับ
หาดใหญ่ค่ะค่ะ
แล้วทราบไหมครับว่าชาหาดใหญ่มันเป็นชาไทยหรือชาจากต่างประเทศ
ชาไทยค่ะ
ชาไทย
ผลิตเองที่หาดใหญ่ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าชาอูฐทองเหรอฮะ
ใช่ค่ะ แต่ของเขาจะดีที่ว่าไม่มีสีผสม
โอ้นี่เป็นสีธรรมชาติเลย
สีธรรมชาติค่ะ
ปกติถ้าสีผสมนี่สีโอ้มันจะออกมาแบบนี้เลย
อ่า คุณ อ๋อ ค่ะ คุณพี่ต้องสังเกตจาก อ่า การกระยี่ของเรา
ฮะ
เห็นไหม จะไม่มีสีเอ่ย
เออจริงด้วยนี่ไง
แต่พอเราไปต้มปุ๊บ มันจะออกเป็นสีชา
ถ้าสมมุติใส่สีเข้าไปเวลาขยี้นี่สีจะติดมือ
ใช่ค่ะ นี่ของเราคือทางจังหวัดเขามาตรวจสอบอะ
โอ้เป็นสีธรรมชาติ แต่ที่เห็นนี่คือสีธรรมชาติเลยถูกไหม
สีธรรมชาติค่ะ
ว้าว คุณผู้ชมครับนี่คือวัฒนธรรมการกินอาหารเช้าของชาวปากใต้โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมขาดไม่ได้เลยก็คือโรตีโรตีอย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมจะลองชิมดูมีกล้วยมีไข่มีแป้ง แล้วก็เอาไปจิ้มกับนมข้นหวานอย่าจิ้มเยอะนะครับ นมข้นหวานน้ำตาลสูงที่สุดโปรตีนน้อยแล้วเขาบอกว่าห้ามใช้เลี้ยงทารกลองชิมดูสิครับ ความหวานของกล้วยหอมมาเจอกับแป้งโรตี มาเจอกับไข่ แล้วมาเจอกับนมข้นหวานมันก็กลมกลืนกันแต่หลายคนบอกไม่ชอบเพราะมันนิ่มๆเวลาเราใส่กล้วยใส่ไข่ลงไปแป้งมันจะนิ่มแต่คุณค่าทางโภชนาการอย่างที่บอกแล้วเพียบ สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมหลังจากกินมัตตบะ กินโรตี กินไก่ทอดแล้วสิ่งที่เขาขาดไม่ได้ก็คือชาแล้วก็เป็นชาชักในนี้ผมสั่งหวานน้อยเพราะผมกลัวอ้วนกลัวได้รับน้ำตาลเกินอย่าลืมครับวันหนึ่งกินน้ำตาลไม่เกินหกช้อนชาในชาชักนี้ผมบอกให้ใส่น้ำตาลไปแค่หนึ่งช้อนชาผมยังมีโควต้าสำหรับน้ำตาลวันนี้อีกห้าช้อน ถ้าเรากินแบบนี้น้ำตาลที่มันไม่เกินร่างกายจะเอาไปใช้เป็นพลังงานแต่ถ้าน้ำตาลช้อนที่เจ็ดช้อนที่แปดช้อนที่สิบต่อวันร่างกายใช้ไปหมดร่างกายจะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นกินน้ำตาลแต่พอดี หอมละมุน เขาบอกว่า ชาไทยชาชักเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของประเทศไทย คนต่างชาติหลายคนหลั่งไหลมาประเทศไทยเพื่อจะมากินชาไทย เพราะมีความหอมละมุน Selamat datang ลังกาวี
ถอยกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อนที่นี่คือเกาะล้างครับ
ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันระหว่างสองแผ่นดินนี้เราควรจะจารึกและจดจำไว้
น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว เอ็น เอส แอล Food เครื่องปรับอากาศแคเรีย ทนทานดูแลนานกว่า Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข
ขอเชิญชมคอนเสิร์ตการกุศลสุนทราภรณ์หรรษาเพื่อพระดาบสโดยวงดนตรีสุนทราภรณ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามถึงสิบเจ็ด นาฬิกาที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรม พบกับนักร้องรับเชิญและนักร้องวงสุนทราภรณ์มากมาย รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้มูลนิธิพระดาบสรีบจองบัตรได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นบนจอนี้ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเทียบเรือตำมะรังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลเราจะมาลงเรือที่ท่าเทียบเรือตรงนี้เพื่อจะข้ามฝั่งไปยังเกาะลังกาวีตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นนั้นเป็นเรือเฟอร์รี่ที่จะข้ามไปยังเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียตอนนี้ผมได้ตั๋วเรือเรียบร้อยแล้วแฟนรายการเราสนุกสนานกันบนเรืออย่างไรเดี๋ยวตามไปดูครับ เป็นอย่างไรจะไปต่างประเทศกันเหรอครับ ตัวผมเองขอยอมรับสารภาพว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะไปเกาะลังกาวี เย้มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับในที่สุดเราก็มาถึงเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบนเกาะแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นวิวหลังจากขึ้นจากเรือเฟอร์รี่แล้วเราก็เห็นความสวยงามของเกาะลังกาวีเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกาะนะฮะว่าบนเกาะนั้นมีสิ่งที่น่าสนใจและน่าท่องเที่ยวอะไรบ้างแต่มองดูแล้วภูมิทัศน์สวยงามมากครับคุณผู้ชมสีน้ำก็ออกเป็นสีครามเขียวเข้มไม่แพ้ที่บ้านเราเลยครับตามผมมาเลยครับ Selamat datang ลังกาวี
คุณผู้ชมครับเกาะลังกาวีนั้นมีประวัติที่น่าสนใจ เป็นเกาะที่มีความผูกพันระหว่างแผ่นดินมาเลเซียและแผ่นดินสยาม และไปผูกโยงกับพระนางมัตสุหลี วันนี้เราได้ผู้รู้ที่คร่ำวอดอยู่ในประวัติศาสตร์ของเกาะลังกาวีกับประเทศไทย ท่านชัยยงมณีรุ่งสกุลครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับสวชัยยง
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เกาะลังกาวีกับแผ่นดินสยามมีความผูกพันกันอย่างไร
ในอดีตครับอาจารย์เกาะลังกาวีที่พวกเราเห็นวันนี้ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมีตึกรามบ้านช่องนะครับถ้าถอยกลับไปเมื่อสามสิบปีก่อนครับที่นี่คือเกาะร้างครับ
โอ้
จุดเปลี่ยนของลังกาวีก็คือเมื่อโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาที่เป็นภัยความมั่นคงของประเทศมาเลเซียครับยอมออกมามอบตัวกับรัฐบาลไทย
โอ้
รัฐบาลมาเลเซียก็เอาเงินส่วนนั้นนะครับส่วนที่ใช้ในการแก้ปัญหาความมั่นคงจากภัยโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายามาพัฒนาเกาะลังกาวีครับ
อ๋อ
โดยต้องการพัฒนาลังกาวีนะครับเป็นจุดการท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งเพื่อที่จะแข่งขันกับเกาะภูเก็ตของเรา
โอ้โหมหาเด อ๋อใช้เกาะภูเก็ตเปรียบเทียบว่าลังกาวีต้องไม่น้อยหน้าหลังจากที่เราช่วยปราบโจรจีนคอมมิวนิสต์ได้เรียบร้อยแล้วโอ้นี่มีส่วนอย่างสำคัญ
เพราะลัง ใช่ครับ งบประมาณจากส่วนนั้นนะครับ เอามาพัฒนาที่นี่
โอ
จากเกาะร้างก็กลายเป็นวันนี้ครับลังกาวีที่เรามาเห็นนะครับเสร็จแล้วนะครับยังคิดต่อไปครับว่าจะต้องเอาประวัติศาสตร์ของลังกาวีเป็นจุดขายนะครับเป็นจุดขายก็คือเรื่องอะไรครับเรื่องที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับ
้ โอ้ชัดเจนมาก เลยครับ ครับ
ประวัติศาสตร์ของประไหมสุหรีหรือที่คนไทยเรียกว่าพระนางเลือดขาว
อ่าพระนางเลือดขาว
เอาประวัติศาสตร์ตรงนี้นะครับมาเป็นวันเปิดเกาะลังกาวี
อ่า อ้าว
ด้วยการอะไรครับมาเลเซียไปสืบเสาะครับแล้วบอกว่าทายาทของพระนางประไหมสุหรีรุ่นที่เจ็ดอยู่ที่ภูเก็ตก็เลยไปเชิญเด็กสาวคนนั้นทั้งครอบครัวทั้งหมดมาเป็นพรีเซนเตอร์หรือมาเป็นประวัติศาสตร์ในการเปิดการท่องเที่ยว
อ๋อ โอเค อ๋อ
ของเกาะลังกาวี
ครับ
และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
อ่า
คนที่มาเกาะลังกาวีทุกคนก็จะมาที่นี่เพื่อจะมาดูเรื่องราวของพระนางประไหมสุหรี
อืม
ซึ่งเกี่ยวข้องกับจังหวัดภูเก็ตของประเทศไทย
คุณผู้ชมครับความเกี่ยวข้องของพระนางปะไหมสุหรีหรือพระนางมัตสุหรีชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกัน
แล้วแต่เราจะออกเสียงเนี่ย
ครับ
เกี่ยวโยงกันอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปถามผู้รู้อีกท่านหนึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านสวชัยยงเป็นอย่างสูงที่เปิดหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ถ้าเรามาเกาะลังกาวี เราก็มาดูทะเลมาดูความสวยงาม แต่โดยประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันระหว่างสองแผ่นดินนี้ เป็นประวัติศาสตร์ที่เราควรจะจารึกและจดจำไว้ วันนี้ต้องขอขอบคุณสวชัยยงเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับท่านผู้ชม
สุดยอดเลยอ่ะ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันพืชกุ๊ก
บ้านหลังนี้เป็นบ้านดั้งเดิมจริงหรือไม่ ตัวอิจฉาแล้วอย่างเงี้ยเออ วิธีการแก้คำสาปเกาะลังกาวีแก้แบบไหน
น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกายผดผื่นคันสิวฝ้ามีจำหน่ายแล้วที่ ซี เจ Supermarket เครื่องปรับอากาศแคเรียทนทานดูแลนานกว่า Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข สักครั้งหนึ่งในชีวิตกับทริปที่แสนโรแมนติกอบอุ่นเสมือนไปกับคนในครอบครัววันที่ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บินลัดฟ้าสู่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยสายการบินไทยเพื่อตามรอยเสด็จณเมืองโลซานนอนที่เซอร์แมทเมืองปลอดมลพิษนั่งรถไฟชมทิวทัศน์สุดสวยบนยอดเขาเมเทอร์ฮอร์นติดต่อด่วนรับจำนวนจำกัดที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด หก และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า
คุณผู้ชมครับเบื้องหลังผมคือบ้านพระนางมัตสุหลีซึ่งเป็นบ้านดั้งเดิมแต่เราไม่รู้หรอกว่าบ้านหลังนี้สร้างขึ้นเมื่อไหร่และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาถามผู้รู้โกมาตครับสวัสดีครับโกมาตครับขอบคุณมากๆเลยโกมาตเป็นไกด์ที่พาเรามาเที่ยวที่เกาะลังกาวีแล้วคร่ำหวอดอยู่กับประวัติศาสตร์ของพระนางมัตสุหลีเล่าให้เราฟังนิดนึงบ้านหลังนี้เป็นบ้านดั้งเดิมจริงหรือไม่
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับ ครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านดั้งเดิมนะครับสองร้อยกว่าปีเลยครับ
ว้าว แต่ลักษณะของการสร้างบ้านนี้ออกแนวคล้ายๆกับประเทศไทย
ในกรุงศรีอยุธยานะครับเอามาแปลแปลงโฉมเป็นมาลายูนะครับอ่าในเครือมาลายูมาลายูจะมีพวกดาวเห็นไหมครับดาวสามแฉกมีเดือนนะครับมีดาวแล้วก็มีเดือนเห็นไหมครับแล้วก็มีนกแล้วก็เป็นสื่อของที่ว่าเป็นตำนานของมัสสุรีนะครับ
อ๋อ เออเออใช่ใช่มีดาว
สมัยก่อนนี่คือมัสสุรีเป็นคนธรรมดานะครับเป็นคนบ้านๆนะครับแม่ของมัสสุรีเป็นคนไทย พ่อเป็นคนมาเลเซียนะครับ
โอเคคนไทยกับคนมาเลเซียแต่งงานกัน
นะครับ แต่งงานกัน
ออกมาเป็นมัตสุรี
มาสุรี
รูปร่างลักษณะของนางสวยงามมาก
สวยงามสวยงามมากใครเห็นเขารักเขาเขาเขารักเขาชอบเขาเขาชมมีใครที่มีทองที่อยู่ในแขนในมือเนี่ยเขาสามารถจะให้มัสสุรีได้เลย
อ่ะ อ่ะ โอ้โหเสน่ห์แรงขนาดนั้นเลย
สวยเสน่ห์แรงมากแรง
พอมัตสุรีแต่งงานกับราชวงศ์ชื่ออะไรนะเมื่อสักครู่นี้
ชื่อวันดารุส
วันดารุตแล้วเกิดอะไรขึ้น
ครับ ก็แต่งงานก็ก็มีการอิจฉาเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้น
ใครอิจฉาใคร
น้องชายของวันดารุส
โอ
น้องชาย้วันดารุสเนี่ยอิจรักมัสสุรีมานานแล้วแอบชอบแอบชอบแอบชอบ้อ่าแอบชอบ
โอ มีหน้าแต่ไม่ได้แต่งงานไปพี่ชายไปเอาซะก่อน
ไม่ได้กัน ก็นี่ใช่เข้าใจไหมคำนี้
พอสามีของมัตสุรีไปทำสงคราม
ใช่มัสสุรีอยู่คนเดียว
แล้วเกิดอะไรขึ้น
มีแล้วก็มีมหาเล็กเฝ้าอยู่คนหนึ่งคน
อ๋ออ๋อมหาดเล็ก
นะ มหาเล็กเฝ้าอยู่หนึ่งคนแต่ว่าตอนที่เขาไอ้น้องชายกล่าวหาว่ามัสสุรีมีชู้เนี่ย มหาเล็กไปทำนาหลังจากนั้นมีชาวอินโดนีเซียเดินมาถามทาง ว่าจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งจะไปทางไหน ถามมัสสุรีใช่ไหมฮะถามมัสสุรีคนสมัยก่อนเนี่ยเวลามาปุ๊บเนี่ยเขาต้องเอาน้ำให้กินใช่ไหม
ใช่เป็นธรรมเนียม
อ่าใช่ไหมเป็นธรรมเนียมมัสสุรีเลยเอาน้ำเข้าไปเอาน้ำ บังเอิญว่าในเปลมีลูกชายผู้ถามทางก็ไปไปไกวเกวไกวไกวเกวใช่ไหมไกวลูกกับน้องบังเอิญว่า
ไปไกวไปแกว่งเปลูกลูกกำลังร้อง นางไปตักน้ำ
น้ำไปจากน้ำบังเอิญ
เดี๋ยวมีบ่อน้ำให้เห็นไหมเนี่ย
ใช่มีนู่นตรงนู้น
อ้าวเดี๋ยวงั้นเราไปคุยกันที่บ่อน้ำเลยป่ะ
เอาไปไปตรงนู้นได้ไหมครับกลับไปเลยครับ
อ๋อนี่เหรอครับบ่อน้ำ
ครับบ่อน้ำครับบ่อน้ำมัสสุรี
แสดงว่าบ้านของพระนางมัตสุรีอยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนู้นใช่ใช่
แล้วก็คนอินโดนีเซียมาถามทาง
ใช่แล้วก็มาตักน้ำตรงนี้อ่ะ
ก็แกว่งเป ลูกกำลังร้องอยู่เธอก็ไปตักน้ำ
ร้องอยู่ น้ำตรงนี้อ่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
แล้วก็น้องชายของวันดารุสเห็น
อ๋อน้องชายเห็น
อ่า เห็นใช่ไหม
ตัวอิจฉาแล้วอย่างเงี้ยเออ
ตัวอิชาเห็นแล้วใช่เออ แล้วก็กล่าวหามัสสุรีมีชู้
แล้วไง โอ
กับชายคนนั้นไง
้
เข้าใจป่ะ
ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องจริง
อ่าแล้ว
เป็นเรื่องอิจฉาเกิดขึ้น
แล้วความรู้ไปถึง
ไปถึงเจ้าเมือง
เจ้าเมือง แล้วยังไงต่อ
สั่งประหารชีวิตมัสสุรี
อ๋อ
โดยที่ท่านไม่ผิด หลังจากนั้นก็มัสสุรีเอ่ยนามบอกว่าถ้าฉันไม่ผิดเนี่ย ฉันจะสาปแช่ง ให้ลังกาวีเนี่ย พินาศ ไปเจ็ดชั่วโคตร
โอ้ท่านพูดอย่างนั้นไว้เลย
ใช่ครับไว้เลยครับผม
ฉันไม่ผิดขอให้เกาะลังกาวีพินาศไปเจ็ดชั่วโคตร
ใช่ ชั่วโคตรใช่
อืม
หลังจากนั้นก็แทงปุ๊บเลือดจะขาวไปทั้งทั้ง
เลือดของพระนางมัตสุรีสีขาว
สีขาว ครับผม
อ๋อมิน่าใช้คำว่าพระนางมัตสุรีเลือดสีขาวด้วยเหตุผลนี้
อืม ใช่ครับ ครับ
อ่ะตอนนี้วกกลับไป ความเชื่อมโยงพระนางมัตสุหลี
ครับ
ทายาทของพระนางมัตสุหลีที่อยู่เกาะภูเก็ตตอนนี้มันมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์บอกอะไร
มีมีครับเพราะว่าลูกมัสสุรีก่อนที่จะไปเนี่ยมัสสุรีเอาเนี่ยเข็มขัด แล้วก็กริดแล้วก็หอกพาไปด้วย ใช่ไหมเอาไปพาไปที่ภูเก็ตจะได้รู้ว่านี่คือลูกมัสสุรี
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
ด็อกเตอร์มาเดตามไปดูสิ่งนี้ว่ามีจริงไหม
ลูกของพระนางมัตสุรีหลานพระนางมัตสุรีอยู่ที่ภูเก็ตจริงไหม
ใช่
แล้วที่สาปแช่ง
ใช่
เกาะลังกาวีไว้
เจ็ด
ดรมหาเด
ครับ
ต้องการเข้าไป แก้ไขตรงนี้
ครับครับ
ท่านไปทำอะไรบ้าง
ท่านไปเอาท่านไปเอาทายาทคนที่เจ็ดมาแก้คำสาป
วิธีการแก้คำสาปเกาะลังกาวีแก้แบบไหน
มาแก้ที่ สุสานมัสสุรี
อ๋อที่สุสานเลย
อ่า มาบอกย่าว่าครบแล้วเจ็ดชั่วโคตรที่ท่านคำสาปเอาไว้ขอให้มันกลับไปเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อ โอ
ครับ
เคแล้วหลังจากนั้นมา
หลังจาก หลังจากนั้นก็จะเดินเลยครับ
เกาะลังกาวีก็เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก
จะเดินรุ่งเรืองเลยครับจนตรงนี้ครับ ท่องเที่ยวระดับโลก
โดยการพ้นคำสาปเรียบร้อยแล้ว
คำสาปเรียบร้อยครับ
โอเค
ทรายที่ดำๆอยู่ขาวหมดเลยครับ
ขาวหมดเลย
ครับ
คุณผู้ชมครับจะเป็นตำนานจะเป็นสตอรี่หรือจะเป็นเรื่องราวแต่สิ่งเหล่านี้มีร่องรอยที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเรื่องราวของพระนางมัตสุหลีที่ไปเกี่ยวข้องระหว่างเกาะลังกาวีกับจังหวัดภูเก็ตแล้วไปเกี่ยวข้องกับดรมหาเด
ครับ
นายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียมันเกิดขึ้นจริงวันนี้ขอบคุณโกมัสมากๆครับขอบพระคุณครับ
ครับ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 สวัสดีครับครับ
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน